สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทดสอบเนื้อครีมกันแดดนะคะ ของ Counter Brand นะคะ เทียบกับเรเวียกันให้ดูจะๆเลยนะคะลองกันแดดตัวอื่นดูก่อน ไม่ต้องบีบเยอะ โอเค แล้วก็ ลองทาดูนะคะ ทาครึ่งหนึ่งค่ะ อันนี้ของ Counter Brand นะคะ แล้วก็เนื้อเป็น เนื้อที่เป็นคล้ายๆเป็น essence นะคะ มาดูเรเวียกันนะคะ ดู อันนี้กันแดดเรเวียนะคะ ลองเกลี่ยดูสิ นี่เนื้อ essence เหมือนกันนะคะ เป็นไงคะ ผิวสัมผัสต่างกันไหมคะ ด้านนี้เป็น Counter Brand ที่เป็นเนื้อ essence ค่ะ ด้านนี้เป็นเรเวียนะคะ เป็นคะ ความทดสอบความเหนียวต่างกันไหมคะ ทิ้งความเหนอะหนะไหมคะ ลองทดสอบดู เป็นไงคะ
อันนี้เหนอะหนะครับผม
นิดนึง อีกด้านหนึ่งนะคะ
อันนี้แห้งแล้วก็ซึมเข้าผิว
โอเค
ไม่ถึง5 นาทีครับ
โอเค
รวดเร็วมากเลยแล้วก็รู้สึกชุ่มชื้น
โอเค นะคะ เรเวียนะคะ ด้านนี้เป็นเรเวียนะคะ คือซึมง่ายจริงๆ ไม่ได้โฆษณานะคะ อันนี้ทดสอบให้ดูกันจะๆเลยค่ะ